สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของลีกญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมีข่าวเกี่ยวกับการโยกย้ายผู้เล่นนะครับ โดยผู้เล่นคนสำคัญคนนี้นะครับ ก็คือ Nabeya นั่นเองนะครับ Nabeya ก็มีการย้ายจากเดนโซนะครับมาอยู่ทีม PFU นะครับ ซึ่งทำให้เกมของ PFU น่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับทีมนี้ก็เป็นทีมที่เคยใช้ผู้เล่นจากประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชัชชุออนโมกศรีนะครับ ธนัชชาสุขสดนะครับ รวมถึงหทัยรัตน์จารัตน์ในฤดูกาลล่าสุดนะครับสำหรับปีนี้ก็ไม่มีสาวไทยในทีมนี้นะครับ แต่ก็จะมีผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะเข้ามาสมทบอีกนะครับ ก็คือผู้เล่นจากเวียดนามนั่นเองนะครับ ผู้เล่นจากเวียดนามคนนี้นะครับก็คือ ทันทิทันทุยนะครับ ซึ่งทันทิทันทุยนี้ก็จะเป็นผู้เล่นที่มาในหัวเสานะครับ มาสมทบแล้วก็ยังมีผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกครึ่งคิวบานะครับ ก็จะอยู่กับทีมนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าในฤดูกาลนี้ทีมของ PFU นะครับจะแข็งแกร่งขึ้นมากแค่ไหนนะครับ โดยเฉพาะการเปลี่ยนที่ไม่มีผู้เล่นไทยนะครับ โดยการโยกผู้เล่นเวียดนามเข้ามานี้ เกมของทาง PFU จะแน่นขึ้น หรือว่าจะมีทิศทางอย่างไรนะครับ เราจะต้องมาติดตามและก็จับตามองทีม PFU อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาก็จบอันดับที่ เก้า นะครับ ซึ่งเป็นอันดับที่สูงมากๆนะครับ ในรอบปีที่เคยแข่งขันมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ